จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ไปปั่นจักรยานค่ะ ออกจะมืดๆแล้วค่ะ เห็นไว้แต่หลายมื้อแล้วค่ะ ว่าเป็นเห็ดนะคะ ข้างทาง หลายดอกมากอยู่เด้ อันนี้คือดอกหนึ่ง ใหญ่เติบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บัดนี้ก็มาอีกดอกหนึ่ง ก็บ่กล้าเก็บละเนาะค่ะ บ่กล้าเก็บเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แต่ว่าเหลียวเห็นอยู่เด้ค่ะ ว่าแมงเจาะเราแล้วนะคะ กินได้บ่คะเพื่อนๆค่ะ กินได้บ่เพื่อนๆ นี่ไหมค่ะ คือแบบว่า มีความรู้สึกว่าขาเราแข็งๆอยู่เด้อเพื่อนๆ ขาเราแข็งอยู่เด้อจ้ะ นี่แหม คันเราเฮ็ดจังซี่แหมค่ะ ขาเรายังแข็งค่ะ กินได้บ่หนอ สามต้นค่ะ สี่ต้น อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ กะถืกแมงเจาะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้จ้ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ห้าดอกค่ะเพื่อนๆค่ะ จังซี่ล่ะค่ะ แหม งามอยู่เด้ อยากฮู้ว่ากินได้บ่ค่ะเพื่อนๆ บักเยอะหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะ และให้กำลังใจ Orthwanwaan มาฮอดมื้อนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ อยู่ในป่าก็มีอีกเพื่อนๆ ดอกบักเยอะหนึ่ง เบยค่ะ ไปเพื่อนๆไปเบิ่งกัน ดอกบักเยอะหนึ่ง ว้าว เราถืกแมงกินแล้วเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราถืกแมงกินละ โอ้ แสดงว่าเห็ดนี่กินได้ตั๊วนี่ จ้าเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะจ้า ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ